ชกูฏนี่แหละ
อ๋อ
มันมีสองด้านถ้าไปจันเขนมันจะเป็นสอยดาวใต้แต่ได้ค่ะ
ครับ
ฝนที่ตกหนักทำให้น้ำจากเทือกเขาคิชฌกูฏไหลลงสู่ลำคลองด้วยความแรงและมีปริมาณมาก ทำให้กัดเซาะตลิ่งริมคลอง ส่วนพืชผลทางการเกษตรยังไม่ได้รับรายงานความเสียหาย ตามที่ได้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะที่อำเภอเขาคิชฌกูฏส่งผลให้น้ำจากเทือกเขาคิชฌกูฏไหลลงมาตามลำคลองต่างๆเช่นคลองไพบูลย์คลองตะเคียนและคลองกระสือตำบลตะเคียนทองอำเภอเขาคิชฌกูฏโดยสีของน้ำเป็นสีขุ่นแดงและไหลแรงทำให้ตลิ่งริมคลองถูกน้ำกัดเซาะหัวสูบน้ำของเกษตรกรในพื้นที่ถูกน้ำพัดหายไปหลายตัวและเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนางสาวจารุวรรณทองใบเกษตรอำเภอเขาคิชฌกูฏพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่สำรวจปริมาณน้ำและความเสียหายของพืชผลทางการเกษตรโดยเบื้องต้นยังไม่ได้รับรายงานความเสียหายมีเพียงตลิ่งริมคลองถูกน้ำกัดเซาะเท่านั้นเกษตรอำเภอเขาคิชฌกูฏกล่าวว่าฝนได้ตกติดต่อกัน สองถึงสาม วันทำให้น้ำจากเทือกเขาคิชฌกูฏได้ไหลลงมาสู่ลำคลองต่างๆเพื่อลงสู่แม่น้ำจันทบุรีทั้งนี้เมื่อฝนได้หยุดตกระดับน้ำก็ลดลงแต่หากมีฝนตกมาเพิ่มอีกก็น่าเป็นห่วงเพราะดินเริ่มอุ้มน้ำเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มได้ส่วนความเสียหายทางการเกษตรขณะนี้ยังไม่ได้รับรายงานจึงขอเตือนให้เกษตรกรในพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
ค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะปริมาณน้ำก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร แล้วก็น้ำที่เห็นจะเป็นน้ำแดงๆ น่าจะมีการเซาะ ริมตลิ่งหรือน้ำจากภูเขาอะค่ะลงมาเนาะ ตอนนี้ก็อยากจะเตือนเกษตรกรที่อยู่แถวแถวริมน้ำอะค่ะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าน่าจะมีโอกาสต้นไม้เสียหายได้อะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีรายงานพืชผลทางการเกษตรเสียหายไหมครับตอนนี้
ยังยังไม่มีการรายงานพืชผลเสียหายเลยค่ะ เพราะว่าน้ำช่วงนี้ที่ลงมาน่ะก็จะมีการท่วมขังแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็จะระบายลงแม่น้ำเนื่องจากว่ายังมีปริมาณน้ำที่ยังระบายได้นะคะ แต่ว่าถ้ามีปริมาณฝนลงมาเพิ่มมากกว่านี้อีกสักพักหนึ่งนะคะ ก็อาจจะมีความเสี่ยงสูงทั้งน้ำที่จากภูเขานะคะ อาจจะมีการ ถล่มของเขาได้นะคะ
ฝนตกหนักไหม
ตกราวๆสองชั่วโมงแต่ตกใหญ่
อ๋อครับ
ตกใหญ่มากเลย มันก็น้ำมาเนี่ยพังกันไปเนี่ย
อะไรพังบ้างครับ
ก็ที่พังเนี่ย
อ๋ออะไรมอเตอร์อะไร
เก็บขึ้นทัน
เกิดขึ้นทันนะ
ก็พอฝนตกก็ต้องดูแล้วคอยระวังกลัวเขาพัง